Let's go.
สวัสดีครับผม BoyThai BoyThai วันนี้จะมาแนะนำยาง Triangle TH202 EffeXSport ยางพรีเมียมสำหรับรถเก๋งนะครับที่ต้องการยางที่มีสมรรถนะสูง อึดทน นุ่มหนึบ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ายางรุ่นนี้ดียังไง ก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกว่า EffeXSport ถูกปรับปรุงและพัฒนามาจากยาง Sport X ซึ่งมีข้อดีหลายข้อเลย อันดับแรกเลยนะครับในเรื่องของความโค้งของดอกยาง และโครงยางที่สูงขึ้น เพื่อกระจายการสัมผัสพื้นถนนที่สมดุลนะครับ ก็ทำให้เราสามารถควบคุมรถได้ดียิ่งขึ้นทำให้การสึกหรอของดอกยางเนี่ยช้าลง นั่นหมายถึงว่ายางของเราจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น ต่อมานะครับในเรื่องของร่องรีดน้ำนะครับให้มาถึง สี่ร่องใหญ่ๆ และยังมีร่องตัดขวางด้วย เพื่อเพิ่มคุณสมบัติการรีดน้ำที่ดียิ่งขึ้น และลดอาการเหินน้ำด้วย พูดถึงอาการเหินน้ำครับเป็นอาการที่ค่อนข้างอันตรายมากๆนะครับ มีเทคโนโลยีหนึ่งที่ Triangle รุ่นนี้ให้มาด้วยนะครับ ก็คือการออกแบบดอกยางในส่วนของมุมที่ตัดเฉียง การออกแบบมุมยางที่ตัดเฉียงเนี่ยจะทำลายฟิล์มน้ำพวกนี้เพื่อให้หน้ายางสัมผัสถนนได้มากที่สุด และที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ตัวไหล่ยางครับ Triangle ให้บล็อกไหล่ยางที่มีความแข็งแรงและขนาดใหญ่ สำคัญยังไงครับ เวลาที่เพื่อนๆเปลี่ยนเลนกระทันหัน หรือเข้าโค้งด้วยความรวดเร็ว ไหล่ยางเนี่ยนะครับจะเป็นจุดที่สัมผัสถนนมากที่สุด ถ้าคุณสมบัติยางไม่ดีเนี่ยก็อาจจะเกิดการแฉลบได้ ถ้าพูดในเรื่องของเสียงรบกวนนะครับ Triangle ออกแบบการจัดการเสียงรบกวนได้อย่างดีเยี่ยม ในร่องยางนะครับ Triangle เนี่ยทำเป็นครีบทีๆตลอดเส้นยางเลย เพื่อลดเสียงที่จะออกมาทำให้เสียงรบกวนเนี่ยน้อยลง มาดูในส่วนที่ลึกซึ้งกันบ้างนะครับ ในเรื่องของส่วนผสมของยางนะครับ Triangle ใช้เทคโนโลยีโมเลกุลโพลิเมอร์ ผสมกับเรซินที่มีความยึดเกาะสูง และซิลิคอนสูงทำให้คุณสมบัติและสมรรถนะของยางนั้นดีเยี่ยม และที่สำคัญคือลดแรงเสียดเวลาล้อหมุนด้วย เป็นที่มาของการประหยัดน้ำมัน และเนี่ยแหละครับก็คือเหตุผลว่าทำไม TH202 EffeXSport ถึงเป็นยางพรีเมียมของ Triangle เมื่อไหร่ที่คุณเปลี่ยนยาง เปลี่ยนเพื่อสัมผัสที่ดีกว่า Triangle
Let's go.